Hello everyone. Every twenty-fifth of December is Christmas Day. It was the birth of Jesus Christ, a time for celebration and happiness. สำหรับการเฉลิมฉลองเดือนแห่งความสุข เทศกาลวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวัฒนธรรมสำคัญของชาติตะวันตก โครงการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาและวัฒนธรรม จึงมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้
Merry Christmas
And Happy New Year!
ค่ะสำหรับกิจกรรมของป หนึ่ง และป สอง นะคะนักเรียนมีการประกวดระบายสีนะคะ
สำหรับสายชั้นป หนึ่ง นะคะ นักเรียนสามารถรับใบงานได้ที่คุณครูประจำชั้นค่ะ
ค่ะสำหรับชั้นสายชั้นป สอง นะคะ นักเรียนสามารถมารับใบงานได้ที่สำห้องพักครู เอ็ม อี พี นะคะ อาคารวัฒนานุสรณ์ตึกสีชมพูค่ะ
สำหรับการส่งนะคะของสายชั้นป หนึ่ง และป สอง นักเรียนสามารถมาส่งได้ด้วยตนเองนะคะ ที่อาคารสำนักงาน เอ็ม อี พี อาคารวัฒนานุสรณ์ค่ะ
ค่ะสำหรับสายชั้นป สาม ของพวกเรานะคะ เราก็จะมีการประกวดวาดภาพระบายสี แล้วก็เขียนคำอวยพรลงในการ์ดคริสต์มาสค่ะ
และที่สำคัญนะคะคำอวยพรต้องเป็นภาษาอังกฤษค่ะ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
Merry Christmas ค่ะนักเรียนสำหรับสายชั้นป .สี่ นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการประกวดวาดภาพระบายสีตกแต่งการ์ด pop-up และเขียนคำอวยพรค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะได้รับใบงานสำหรับทำการ์ด pop-up จำนวน สอง แผ่นค่ะ ในวันที่นักเรียนมารับใบงานนะคะ นักเรียนก็จะได้รับใบงานสำหรับทำการ์ด pop-up และให้นักเรียนตัดและประกอบการ์ด pop-up ตกแต่งระบายสีให้สวยงามค่ะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างการประกอบการ์ด pop-up นะคะ ได้จากคลิปวิดีโอที่ครูจะส่งให้ในไลน์กลุ่มป .สี่ นะคะ ส่งผลงานเข้ามากันเยอะๆนะคะ
สำหรับของสายชั้นป ห้า และป หก นะคะ จะเป็นกิจกรรมประกวดการประดิษฐ์การ์ดคริสต์มาสค่ะสำหรับนักเรียนคนใดที่สนใจนะคะ สามารถประดิษฐ์การ์ดคริสต์มาสได้ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้เลยค่ะ
ป ห้า ป หก เนี่ยเราตกลงกันแล้วนะคะ ให้ใช้กระดาษร้อยปอนด์หรือกระดาษขาวแข็งๆนะคะ เพื่อให้เป็นไปในแนวเดียวกัน ตอนส่งผลงานของนักเรียนครูอยากให้นักเรียนเนี่ยจับผลงานของตัวเองที่สำเร็จแล้ว แล้วก็ยืนถ่ายรูปนะคะคู่กับผลงาน อย่าลืมใส่ชื่อด้านล่างของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มของห้องเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูสองคนนะคะ ที่สอนของนักของพวกหนูๆเลย และก็ขออนุญาตประกาศไปถึงของโรงเรียนเลยนะคะ ผลงานทุกชิ้นที่บอกไปตั้งแต่ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กำหนดการส่งนะคะ ให้ส่งภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวานี้นะคะ เพราะว่าทางกลุ่มสาระจะต้องนำมาตัดสินนะคะ แล้วก็ประกาศผลในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาค่ะ
อย่าลืมส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring it right here.